<laughs> ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเลิกกันตอนไหน
แล้วข่าวมันมาได้ไง
ไม่รู้เลยจริงๆ
งง
คือเราก็พยายามโยงทุกเรื่องว่าเราไปทะเลาะกันที่ไหนหรือว่า เอ๊ะยังไง มันน่าจะไปจบตรงที่มันเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทุบบ้านหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ก็สุดท้ายเราเลยไปโยงอ๋อสงสัยเขาเข้าใจแต่จริงๆมันไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าข่าวมันมาก่อน
พอเรากลับไปอ่านข้อความอ่ะมันคือ
ข่าวมันมาก่อน
ทั้งคู่หย่ากันแล้วก็ฮะ
เออ
จริง
เพราะข่าวมาก่อน
แต่เป็นข่าวทาง Facebook นะ
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยแบบ เอ๊ะ
Fake news
เพราะตอนแรกอะเบนไม่เราอะไม่รู้เรื่องหรอกแต่คนที่รู้เรื่องคือแม่
แม่โทรมาถาม
แม่ส่งข่าวมาให้แล้วบอกว่าเพื่อนฉันน่ะถาม ตกลงเธอยังไงบอกด้วยฉันจะได้รู้อะไรเงี้ยบอกว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยแม่ทุกอย่างเหมือนเดิมแม่บอกอ้าวแล้วมันมีอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็เข้าใจว่าพอแม่ส่งมาไอเราสองคนอ่ะก็มันก็แค่ข่าวเราคิดแค่นี้แต่ผู้ใหญ่เขาคิดเยอะนะถึงพ่อแม่เขาก็รู้สึกว่า เอ้าทำไมลูกมีทะเลาะกันหรอหรือเป็นอะไรแล้วทำไมไม่บอกฉันมันเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆแม่เขาก็จะมาแบบลูกเธอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะเรากลับไม่ได้คิดนะแต่พ่อแม่อ่ะหมายถึงว่าพ่อแม่เราจะเป็นห่วงไงแม้กระทั่งบ้านพี่มิกเองก็แบบคิดหรอคิดอะไรคิดอะไร หมายถึงว่าเราไม่ได้คิดมากก็แบบพอมีข่าวอะไรก็ไม่ได้เครียดอ่ะ
ตอนแรกไม่ได้คิดแต่ว่าพอคนใกล้ตัว เริ่มมาถามเยอะทั้งพ่อแม่ฝั่งเบนซ์พ่อแม่เราก็เลยเริ่มแบบ เฮ้ยหรือเราต้องออกมาบอกคน <laughs> ชักจะเริ่มไปกันใหญ่แล้วจนเอางี้ง่ายๆมีอยู่วันนึงมิกไปตีกอล์ฟกับคุณพ่อเป็นประจำ เพื่อนพ่อที่ตีด้วยกันเนี่ยอยู่ดีวันหนึ่งเขาเดินมา เหมือนแบบอยากจะถามอะไรสักอย่างก็เดินมามิกอาขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมลูกครับอย่าหาว่าอายุ่งเลยนะครับ ทำไมอยากกับเบนซ์น่ะ
เขาไม่รู้ว่า
บอกอาอยากถามมาเป็นอาทิตย์แล้วบอกอ๋อไม่ได้อยากครับเขาฮ่าแล้วที่เหลือทั้งสนามอ่ะคือเขาเจอเรามาตั้งแต่เด็กสนามเป็นที่ตีประจำ วิ่งเข้ามาคุณมิกไม่ได้อยากก็ไม่ได้อยากนี่ครับ
ไม่เพราะว่าส่วนใหญ่อะเป็นว่าคนข้างนอกจะเป็นห่วงเนาะแต่ว่าพอมันแบบพอมันมีก็จะงงๆว่าเอ๊ะมันมีประเด็นอะไรหรอที่ทำให้แบบที่ทำให้ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ สองคนยังเหมือนเดิมนะคะเราบอกเรายังหย่าไม่ได้เพราะเขามีหน้าที่ต้องเลี้ยงลูก3คน ทำเราต้องรับผิดชอบด้วย
ถือว่าเป็นข่าวแก้เคล็ดไหมพี่เนาะข่าวแก้เคล็ด
ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าบางทีเราปีที่แล้วมันก็เป็นปีไม่ดีของเราทั้งคู่
<laughs> ก็ได้ เออใช่ปีไม่ค่อยดี
ก็ไม่แน่ก็อาจจะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดใช่ใช่เหมือนบางคนเขาไปนอนในโรงศพอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าดีนะ โอ้ถือ
ปีนี้จะได้ไม่มีอะไร
เรามองไปอย่างนั้นเลยว่าเออดีถือว่ามันเหมือนแบบ
แต่เราคงไม่หาต้นตอหรือว่าคนที่ปล่อยข่าวออกมาใช่ไหม
ไม่หาเลยครับเพราะว่า
ไม่เป็นไรคือมัน
ไม่ได้โกรธ
เพราะว่ามันแค่เขียนว่า เห็นว่าว่าหย่ากันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บรรยายว่าเพราะอะไรอะไรอะไร
ไม่แต่เขาก็เขียนดีนะมิกสุดจะทน อะไรผมเลยไม่โกรธผมไม่โกรธ
เหมือนคนไป เหมือนคนไปโยงว่าก่อนหน้านี้เหมือนมีปัญหาเรื่องบนเตียงอะไรเงี้ยเออไหมใช่ไหมพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจอ๋อเป็นไปได้เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์เขาก็จะแบบ
เออ
อะยังไงพี่เป็นพูดไปเลย
ไม่เหมือนเวลาสั มภาษณ์อ่ะเขาก็จะอาจจะรู้สึกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
อ่า
แล้วตอนนี้มันยังเป็นปัญหาอยู่ไหมพี่หรือว่ามันถูก
มันก็ดีขึ้นแล้ว
แก้แล้วดีขึ้นแล้ว
ฟังจากปากผมนี่
<laughs> ยังไงพี่
ดีขึ้นเยอะ <laughs> ดีขึ้นเยอะ
เออ
มีความสุขมาก
เหมือนพี่เบนเองไม่ค่อยชอบแบบอย่างพี่มิกเขาชอบแบบ skinship เนาะแต่พี่เบนไม่ชอบนะ
ไม่ชอบเลยเป็นคนแบบ ไม่ชอบให้คนมาโดนตัว
เออ
คือตอนแต่งงานใหม่ๆยังบอกพี่มิกว่าแบบ ถ้าตอนนอนอ่ะชีวิตจริงมันจะไม่เหมือนในละครนะพี่ที่ต้องมานอนในแขนตลอดเวลาอะไรเงี้ยนอนไม่ได้เลยแถมเอา หมอนข้างมากั้นตรงกลางอีกต่างหากคือนอนไม่ได้
หมอนข้างมา
มันไม่หลับอ่ะมันหงุดหงิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยพอมีลูกใช่ไหมเราก็จะติดลูกเหมือนแบบว่าไอ้ลูกมานอนติดอยู่กับเราตลอดเวลาตอนนี้พอปิมเริ่มมาเยอะๆรำคาญแฮะ
เออ
ปิมอ่ะนะพอมันเริ่มโตมันก็มาเกาะมา
แล้วหน้าลูกอ่ะก็กอดหนูมาตั้งแต่เด็กทำไมพอหนูโตเริ่มไล่หนูวะคือหน้าตลกมากคือ
ไม่ใช่มันแบบมันเยอะไปอ่ะมันแบบ
แม่ไม่ปกติตอนเนี้ยสายตานางคือแม่เป็นไรของแม่อะ
ไม่ใช่คือไม่ชอบให้คนมาแบบจับเยอะๆอ่ะแล้วทำไมดูดิขนาดลูกยังเนี่ยก็เป็นเหมือนกันรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แต่ดูพี่มิกเป็นคนแบบชอบหมั่นเขี้ยวปะ
ชอบกอด
พี่มีเขาชอบเขา
บ้านเราเป็นบ้านชอบกอดชอบหอม
ใช่ ชอบแสดงความรัก
ใช
ซึ่งห่นูตรงกันข้าม
แต่เราไม่ได้แกล้งพี่เบนใช่ไหมพี่มิกว่าแบบว่าเข้าไปแตะตัวอะไรเงี้ย
นางชอบแกล้ง
ไม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะจับเดิน
เพิ่ง ก่อนมานี่เพิ่งจะด่าไปเนี่ย เพราะว่า ไม่ถ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไอ้นี่ก็มาจับอยู่นั่นแหละบอกว่าไม่ต้องมา
เออ
ยังไง
เพิ่งจะด่าไปบอกว่าไม่
ไม่ใช่ประเด็นคือเขาไม่มั่นใจและไม่เคยเปิดหัวไหล่มาหลายปีพอทุกวันนี้เราเพิ่งได้เห็นก็ขอจับหน่อยเป็นไรวะ
ไม่ชอบไง
ไม่ได้จับมาตั้งเป็นกี่ปีแล้วเนี่ยดูดิ
หมั่นเขี้ยวหรือว่า
อยากสัมผัส
เหมือนก่อนหน้านี้พี่เบนเองไม่มั่นใจที่แบบเห็นคลิปที่ไม่ใส่เสื้อแขนกุดเลยถูกไหม
แล้ว เป็นไม่ชอบคือรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอ่ะ
อันนี้เพิ่งกลับมาใส่
พอมันไม่ คือตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าจะแบบคือมันก็เล็กลงแต่มันก็ไม่ได้ firm เข้าใจปะเราไม่ได้ออกกำลังกายอะเนาะแต่ก็คือก็ดีรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ สามารถแบบใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันไม่สวยแล้วเราก็แบบไม่มั่นใจอ่ะ
ในสายตาพี่มิก
น่ารักเสมอ
นี่ยังไง
ยังไงก็รัก
เนี่ย นิสัย
เนี่
เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ยลูกสาม
ไม่ใช่
ทำเหมือนยังเก็บข่าวว่าเป็นแฟนกัน
อาการันตีว่ารักยังหวานอยู่เนาะ
ยังดีอยู่ครับยังดีอยู่
ดีดีดี ขอบคุณค่ะ